Chungking Express ก็ชอบ Happy Together ก็ชอบ เขากล้าที่จะเล่าอะไรที่มันแหวกขนบสังคม ผมว่าการได้ดูในโรงภาพยนตร์เนี่ยหนังหว่องเนี่ยแหละที่สุดแล้ว
นี่เป็นครั้งแรกที่ In the Mood for Love ฉายในโรงภาพยนตร์บ้านเราแบบ Official ภาษาภาพคือแบบดีมากนะครับ การใช้ภาษาภาพเนี่ยคือสุดยอดมาก เป็นหนังที่แบบไม่อยากให้พลาดที่จะต้องมาชมในโรงภาพยนตร์
ดูครั้งแรกตอนอายุประมาณ ยี่สิบ พอตอนเนี้ยสี่สิบ มาดูอีกรอบ มันให้ความรู้สึกต่างกันมาก พอกลับมาดูอีกรอบนึงอ่ะ มันเห็น detail แล้วพอเห็นว่าตรงไหนที่เป็นประเทศไทยแล้วเราจำได้
มีความหว่องมากแล้วก็ชุดนางเอกสวยมากอยากใส่ชุดทุกชุดเลยค่ะ
รู้สึกดีที่ได้ดูในจอใหญ่อะค่ะ ถ้าเกิดดูในจอเล็กๆแล้วรู้สึกว่ามันมันมันคงจะถ่ายทอดได้ไม่ไม่ได้อารมณ์เท่านี้ค่ะ แล้วเราได้เห็นรายละเอียดของเนื้อเรื่องได้ได้เยอะกว่า
ชุดกี่เพ้าที่จางมั่นอวี้ใส่ในหนังเรื่องนี้เป็นความประทับใจที่ผมชอบในเรื่องของโครงสร้างเสื้อ มันจะมีอะไรบางอย่างที่มันดู surreal ดู futuristic อยู่ในอยู่ในองค์ประกอบบางอย่างที่หว่องกาไวทำในหนังเรื่องนี้
เวอร์ชัน remaster นะครับ เป็นเวอร์ชันที่ภาพชัดมาก รู้สึกว่าเป็นหนังคลาสสิกที่ดูแล้วร่วมสมัยมากๆ
我今晚唔想返屋企。